บทสรุปการออกแบบสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ดำเนินการต่อจากการวิเคราะห์การเรียนการสอน โดยกิจกรรมที่ดำเนินการในการออกแบบการเรียนการสอน อันได้แก่ การกำหนดขั้นตอนการเรียนการสอน การออกแบบสื่อและแหล่งการเรียนรู้ และรวมถึงการออกแบบและวัดประเมินผลการเรียนรู้ โดยการกำหนดขั้นตอนการเรียนการสอน อาจทำได้โดยการวิเคราะห์ผลการเรียนรู้ และงานที่จะต้องปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุถึงผลการเรียนรู้ว่าจะมีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไรบ้าง จึงนำขั้นตอนการปฏิบัติงานเหล่านั้นมากำหนดเป็นขั้นตอนการเรียนการสอน สำหรับการเรียนการสอน การพื้นฐานที่จะสามารถใช้กับผลการเรียนรู้โดยทั่วไปนั้นแบ่งเป็นขั้นตอนหลักๆอยู่ 4 ขั้นตอน ด้วยกัน โดยอาจจะพิจารณานำหลักการของโรเบิร์ต กาเย่ มาจัดเป็นแนวกิจกรรมในการดำเนินการเรียนการสอนได้ ดังนี้ ขั้นที่ 1 คือ ขั้นนำ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อเตรียมความพร้อมของผู้เรียน โดยเหตุการณ์การเรียนการสอนในขั้นนี้อาจจะแก่ การเร่งเร้าความสนใจ หรือการกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน จากนั้นจึงเป็นขั้นถัดมาคือการบอกวัตถุประสงค์การเรียนรู้ เพื่อกระตุ้นให้ ผู้เรียนได้ระลึกถึง การเรียนรู้ในขั้นก่อนหน้าขั้นสอน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการสร้างความรู้ความเข้าใจ และเหตุการณ์ในการสอนในขั้นนี้ ซึ่งได้แก่ การนำเสนอความรู้และสื่อการเรียนรู้ต่างๆ การชี้แนะแนวทางการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน รวมไปถึงการให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติและฝึกฝน และมีการให้ข้อมูล ย้อนกลับแก่ผู้เรียน หรือการให้ feedback เป็นต้น ส่วนขั้นสรุปก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผู้เรียนได้ สรุปและสามารถประยุกต์ใช้ ความรู้จากการเรียนการสอนนั้น โดยเหตุการณ์ที่จะสามารถ ประยุกต์การเรียนการสอนในขั้นนี้ได้แก่ การแนะแนวเทคนิคการสรุปความรู้ การถ่ายโยงความรู้ โดยผู้เรียนสามารถที่จะฝึกการนำความรู้ไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันเป็นต้น ส่วนขั้นประเมินผล มีจุดมุ่งหมายเพื่อตรวจสอบว่าผู้เรียนเกิดการรู้ตามจุดมุ่งหมายการเรียนรู้เหล่านั้นได้มากน้อยเพียงใด โดยเหตุการณ์ที่อยู่ในการเรียนการสอนในขั้นนี้ได้แก่ การประเมิน การให้ข้อมูลย้อนกลับ และการซ่อมเสริมการเรียนรู้ต่างๆ โดยการออกแบบสื่อและแหล่งการเรียนรู้ จะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะได้แก่ ถ้าเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ หรือสื่อเทคโนโลยีหรือสื่ออื่นๆ แหล่งการเรียนรู้อาจจะแบ่งเป็น 2 ประเภท ได้แก่สถานที่บุคคล หรือ อาจจะพิจารณาถึงหลักในการเลือกสื่อและแหล่งการเรียนรู้คือพิจารณาให้สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้เหล่านั้น โดยให้เหมาะสมกับผู้เรียนและรูปแบบการเรียนรู้ต่างๆ การสอนที่เลือกใช้วิธีการที่สะดวกและเหมาะสมและเกิดคุณค่า ความคุ้มค่าในการนำไปใช้ การออกแบบการวัดประเมินผลการเรียนรู้ มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะเลือกใช้เครื่องมือการวัดผลให้สอดคล้องกับผลการเรียนรู้ที่ต้องการและมีคุณภาพ สำหรับการประเมินผลการเรียนรู้เหล่านั้น โดยใช้เกณฑ์การประเมินทั้งแบบอิงกลุ่มและอิงเกณฑ์เป็นต้น